เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับไม่ทราบว่าผู้หญิงทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหม วันนี้ทุกคน ชายที่ไม่มีชื่อ วันนี้เราก็จะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงของอเลนนั่นเอง เพื่อให้พวกมึงเล่นถูกกันนะครับ จะอธิบายเลยนะ นี่รูนของผมนะครับ คือนี่เลยอเลนนั้นจะเปลี่ยนความเร็วในการโจมตี 1 หน่วยให้เป็น 2% ถ้ารวมกันแล้ว ถ้าไปเทียบกับอีกรูนหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูน damage อะ เปลี่ยนแผน อันนี้นะ มันคุ้มน้อยกว่า มันไม่แรงกว่า และนี่เจาะเวท แต่ความเร็วในการโจมตีแรงขึ้นกว่าเจาะเกราะปกติมากๆ เพราะมันจะได้มา 6% เนี่ย เพิ่มมา 6% เนี่ย นี่เพิ่มมา 1 หน่วยใส่มา 10 เม็ดก็นั่นแหละ ส่วนนี้ ถ้าเกิดเป็นเจาะเกราะเฉยๆ ไอ้เหี้ยกดผิดอัน ถ้าเป็นเจาะเกราะเฉยๆ มันจะบวกมาเลย 0.9 เว้ย ซึ่งมันก็ยังได้เยอะกว่าอยู่ดี เพราะว่ามันบวกมาตั้ง 6 หน่วย เป็น 2 ก็ 10 กว่าอันอะ ยังได้เยอะกว่า ไม่ได้บวกโดยตรง แต่บวกทางอ้อมจากพาสซีฟพลังแฝง ส่วนอันนี้ แล้วแต่ แต่กูไม่เข้าใจนะ กูใส่ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็แบบ มันไม่ต่างกันนะ ความแรงคือไม่ต่างกันนะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่รู้คือแม่งพอๆ กันเลยเว้ย คริเท่ากัน เบากว่านิดหน่อย รูน 16 เห็นคริบ่อยกว่า และนี่ พลังแฝง แล้วแต่ที่จะเล่นนะครับ แต่กูขอไม่แนะนำให้ออกอันนี้นะ อันนี้เอาฮา แม่งมีดีแค่เอาฮา แล้วนี่ ถ้าเป็นอันนี้ก็ได้ แต่มีดีแค่แรง อาเลนสามารถโดนขัดได้ง่ายเกินไป ถ้าจะเล่นอ่ะ อันนี้ดีกว่า มันจะโดนขัดยากมาก แล้วนี่ครับ ปกติแหละ เออ เอาลงมาด้านล่างแล้วแต่นะครับ แต่กูไม่แนะนำอันนี้อย่างแรง มึงไม่ได้ใช้หรอก อันนี้ได้ใช้ อันนี้ก็ได้ใช้ และนี่ หรือจะเล่นอันนี้ก็ได้ เปลี่ยนไปตามสถานการณ์เลยก็ได้ แรง หรือจะในที่นี่ก็ได้ บอกเลยว่าได้ป้อมสนุกและโดนขัดยากมาก แต่ถ้าจะเล่นจริงๆ อันนี้ดีกว่า รูนใช้พลังแฝงก็มานี้ ก็มันไม่ได้มีเหี้ยอะไรมาก ก็เล่นอเลนนะ และสิ่งที่ควรระวังก็คือ เวลาเจอเอเลนดอร์นะฮะ อย่าลนนะครับ นี่แหละคือคำแนะนำ เวลาเล่นอเลนแล้วเจอตัวให้พลิ้ว คำตอบง่ายๆ เวลาสู้กับใครเขาไม่ได้ คือมึงลนนั่นเอง ถ้าเกิดอยากสู้มันได้ อย่างแรกคืออย่าลน อย่าลนนั่นเอง เวลาเจอตัวอะไรอย่าลนนะฮะ ถ้าลนก็คือตาย แต่ถ้าไม่ลนอ่ะ จะตายหรือไม่ตายอยู่ที่ตัวมึงเองนะ คลิปสั้นๆ นะครับ 2-3 นาที ไว้เจอกันใหม่ Merry Christmas โฮโฮโฮ และนี่โอโรจินะครับ ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ถามไปก็ไม่ตอบนะไอสัตว์ เวยไอหญิงเอ้ย ไป unsub ช่องมันด้วยนะครับ ผู้ชมที่ดูช่องผมนะ unsub ช่องโอโรจินะครับ หยิ่งมากเลยครับ ลาก่อน